สวัสดีค่ะเพื่อนๆครัวคุณหนาทุกๆท่านทุกๆคน วันนี้วัน พฤหัสที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้น้อยหน่าจะ มา ทำ Fast Diamond Cookie ค่ะ ซึ่งส่วนผสมต่างๆน้อยหน่าก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งส่วนประกอบสำคัญก็คือจะมีเนยค่ะ จะใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ ถ้าเราใช้เนยจืดเราเอ้ยถ้าเราใช้เนยเค็มเราก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลไอซิ่ง มีไข่แดง แล้วก็มีแป้งเค้กอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ จะมีวานิลาสกัด แล้วก็จะมีส่วนของ เอ่อ กลิ่นหรือรสหรือไส้ของคุกกี้นะคะ วันนี้น้อยหน่าจะทำอยู่สี่ สี่อย่างนะคะ คือมีอัลมอนด์ มีคุกกี้อัลมอนด์ แล้วก็มีคุกกี้ลูกเกดนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีชาเขียว ซึ่งวันนี้น้อยหน่าใช้ชาเขียวของ ยี่ห้อนี้ค่ะ ลิมฟอง ซึ่งหอมมากเลยค่ะ หอมกรุ่นเลยค่ะ ส่วนผงโกโก้หรือกาแฟก็ใช้ของยี่ห้อ ทิวลิปนะคะ ของทิวลิปอะค่ะ แล้วขั้นตอนการทำ ขั้นแรกก็คือเราจะใช้ เราจะนำเนยเนี่ยค่ะ มาละลาย ละลายนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ซึ่ง <laughs> พอดีเนยเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นมันอาจจะแข็งนิดนึง ทำเราจะทำน้ำตาลกับ น้ำเนยเนี่ยค่ะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ต่อจากนั้นขั้นตอนที่สามเราก็จะใส่ไข่แดง พอใส่ไข่แดงผสมให้เนียนให้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ วานิลานะคะ กลิ่นวานิลา เสร็จแล้วเราก็จะร่อนแป้งเนี่ยค่ะ ร่อนแป้งกับส่วนผสมพวกอัลมอนด์ พวกลูกเกดหรืออะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ผสม ผสมให้เข้ากันจนเนียนเลยนะคะ แล้วเราก็พักไว้ ครึ่งชั่วโมง แรป ใช้แรปอะค่ะ ใช้แรป ม้วนพักเอาไว้